ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ กับกับใน map ที่มีชื่อว่าอะไรไม่ไม่รู้นะครับ ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับนี่โอเคนะครับ ผมจะแต่งเป็น Huggy Wuggy นะครับนี่น่ารักนี่ดูดูท่า <laughs> ท่าอะไรไม่รู้ โอเคเราไปกันเลย Let's go วังกี้วังกี้กระเด็นเลย เอาตกมาเลยทุกคนเฮ้ยตกแป๊บเอาตกแมปเฉยทุกคน ตกแมปด้วยใครชาตินี้ นี่เขาทำเหมือนมากเลยเนี่ยทุกคน ไม่ทำเหมือนมากเลยเนี่ยแต่ผมจะไปโรงงาน Huggy Wuggy ว่ะ ผมไปดูในคลิปอื่นนะครับ ทุกคนเข้าไปกันได้หมดเลยอ่ะ มีแต่ผมนี่แหละคนตกคนเดียว ตกเดียวเลย Huggy Wuggy Huggy ไม่ใช่ท่านนะใครเขาไม่มีใครเขาอยากใช้คอมกันเหรอครับ เนี่ยอันนี้มันบังคับง่ายกว่านะครับ บางคนก็ใช้คอมนะครับ บางคนก็ใช้โทรศัพท์นะครับ อีกอ่ะโอเค อืม ผมจะเปิดเพลง Huggy Wuggy แบบเป็นรุ่นเก่าเลยนะครับทุกคนอาจจะไม่เคยฟังนะคะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เป็นเพลง Huggy Wuggy นะครับเป็นรุ่นเก่ามากเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ระบบของค้างนั่นเลยทุกคน What the fuck? อ่าสำหรับเพลงใหม่ก็จบไปแล้วนะครับ Cartoon Cat เหรอ Cartoon Cat เฮ้ยทุกคนตัว Cartoon Cat นะครับ ไหนวะ ไหนอะ ไหนวะ นี่เสียงเพลง Cartoon Cat เนี่ย แต่ไม่มี Cartoon Cat เลย ฮังกี้นายหรือเปล่า อ่ะฮังกี้ นายใช่ไหมฮังกี้ อะไรวะเสียงฮะเสียง Cartoon Cat มาจากไหนเนี่ย ทุกคน บอกหน่อยนะครับ Cartoon Cat มาจากไหน แล้วช่องนี้มันคืออะไรไม่รู้นี่ ตอนนี้วิ่งเร็วปะเดี๋ยวขอดูหน่อยซอนนิกอาจจะวิ่งเร็วนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวใหม่มั้งอะผมอยากรู้ว่ามันวิ่งเร็วอะไรท่นี่อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือเพลงนะครับ เฮ้ย นี่เป็นตัวใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นนะเนี่ยทุกคน ตัวอะไรเนี่ย โซนิกอะไรเนี่ย ทุกคน ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ อยากรู้อะ ไปกันเลย ไปแล้วโซนิกไปแล้ว เฮ้ยหยุดโซนิกหยุด เฮ้ยทุกคนเราอยู่ในบ้านใครเนี่ย ทุกคน นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ทุกคนเราอยู่ที่ไหนอะ อ้าวตกแมปอีกแล้ว ตกแมปอีกแล้ว เอ้ยตัวนี้ไม่น่าดีอะทุกคน ดูดิตกแมปเนี่ย ตกแมปเลย อยากไปสถานที่ฮังกี้อยู่อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว ผมผมเคยไปดูคลิปหนึ่งนะครับที่มันหาฮังกี้ตัวใหม่อ่ะเออ เฮ้ยมันอยู่ที่ฮังกี้อันนั้นปะ อาจจะเป็นหมายเลขเดิม ที่ผมเล่นไปตอนนั้นน่ะผมเล่นแบบไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูอ่ะ อืม อาจจะเป็นเลข เลขเลขสามสองหนึ่งมั้งอาจจะใช่ทุกคน อันนี้ไม่ค่อยเหมือนจริงเลยอะทุกคน ทุกคนว่าไหม ไม่ค่อยเหมือนจริงเลยอะ ไม่มันไม่เหมือนจริงอะอืม นี่บิโก้ในเกมเกม เกมก่อนสมัยเก่าๆอ่ะอืม บิโก้สมัยเก่าๆและบอยเฟนสมัยเก่าๆ บอยเฟนตอนนั้นยังเป็นเหมือนบิโก้เลยทุกคนอะ ฮังกี้ มาแล้ว ฮังกี้ก็เดินท่าแปลกอยู่นะเนี่ย อันนี้ท่าตกนะครับ นี่ฮังกี้เดินไปเลยนำไปเลยฮังกี้ สีดำๆนี่มันคืออะไรไม่รู้เฮ้ยหยุดหยุด ฮังกี้ตัวปิวเลยทุกคนฮังกี้ตัวปิว ฮังกี้ตัวปิวเฮ้ยฮังกี้ตัวปิว ไว้ สุดยอดมากฮังกี้ นายทำได้ไงเนี่ยนายไปฝึกอะไร ฝึกคาราเต้อะ เออ ฮังกี้นายไปฝึกอะไรมาเนี่ยเก่งเก่งเก่งจัง เก่งจังเลยฮังกี้ เก่งจังเลยฮังกี้วังกี้ เฮ้ยผมได้ยินว่าแถวนี้มันมีเวทีนะ เฮ้ยเวทีใช่ไหมแถวนี้มีเวทีปะ เฮ้ย ไอไอเสื้อสีนั้นมันคือเจ้าวิตตี้ปะ นั่นไงเวทีทุกคนเวทีอยู่นู่นฮังกี้เดินชิวเลย <laughs> วิตตี้เหรอทุกคนนั่นน่ะ กำลังวิ่งอยู่ ไปดูใกล้ๆหน่อย เดี๋ยววิตตี้ทำไมอย่างเงี้ยทุกคนนี่มันวิตตี้จริงไหมเนี่ย นึกก็กัดเลยให้งังกี้กัดเลยไหม วิตตี้จริงเหรอทุกคนขามันเล่เลย นี่ไงพวกเวทีนี่ เขาบอกว่าอาจจะเจอไอ้พวกไอ้นี่ก็ได้นะ นี่ต้องกดนี่เขากดอะไรเนี่ยทุกคน นี่เขากดอะไรเนี่ย สวัสดีฮังกี้ นี่ไงตรงนี้ไเวทีเนี่ย มีสองอันเลยเวที อันนี้ไม่ใช่ ที่เวทีมาสู้กับฮังกี้นะ นี่นี่เขาพิมพ์อันนี้ พิมพ์หมายเลขตัวสกัด ไปหาโรงงานฮังกี้กันนะครับ อุ้ยปล่องไฟตรงนั้น เดินตรงไปเลยแล้วกัน จะเดินตรงไปเลย ตรงไปเลย เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเราเจอตรงนั้นอาจจะเจอโรงงานฮังกี้นะครับ เฮ้ยเอาว่ะทุกคนเราจะได้เจอแล้ว เราจะได้ไปเอาฮังกี้ตัวไหนนะครับ ลงไปเลย นี่ไงตรงปล่องเนี่ยมันจะเจอโรงงานฮังกี้ แต่ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ถึงจะเจอ ตอนนี้แมป ตอนนี้โรงงานฮังกี้ยังไม่โหลดอ่ะ เพราะผมอยู่ไกลอยู่นะครับมันก็เลยมันยังไม่โหลด ตรงนี้ปะ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคนมันเป็นทางตัน ทุกคนมันเป็นทางตันน่ะ อะไรวะ โรงงานฮังกี้อยู่ไหนทุกคนช่วยบอกผมหน่อยบอกทางผมหน่อย ถ้าใครบอกทางผมผมจะให้เลยห้าดาว
แม่ยังไม่มาเจ๊ ยัง แล้วโทรศัพท์ก็ไม่เอาไป เออ แม่แม่เองเนี่ยจะทุ่มแล้วเนี่ย เออ ลูกกูจะเปรต วันวันไม่ไป
โอเค
ไปก็มืดเอ้แปลกคนจริงๆเลยลูกผม
จะเป็นฮังกี้เหมือนเดิม ฮังกี้ ฮังกี้ นี่มีกระป๋องงัดด้วยแต่มันแลบลิ้นไม่ได้ นี่แลบลิ้นไม่ได้ทั้ง
จะทุ่มแล้ว
ไอ้กระป๋องอัสแลบลิ้นไม่ได้
ไม่มาเลย
กูบอดี้ทุกคนบอดี้ เฮ้ยไอ้นั่นมันอยู่ในแซนนี่หว่า อืม ตกแล้วไปเลยเจ้าฮังกี้
ต้องเป็นห่วงนะครับ เด็กป้ารักพี่รองมาก อีกไม่นานก็คงหายกริ้ว
แต่มันเหมือนกับว่า ดิฉันเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณชายรองต้องออกจากวังเลยนะคะ
ไม่จริงนะฮะ เพราะต่อให้ไม่มีคุณสี ยังไงเด็กป้าก็คงไม่โปรด
ว้า ฮังกี้ตกแล้ว ฮังกี้ตกแล้วฮังกี้ตกแล้วเฮ้ย ตกแล้วเนี่ย
คนไหนชอบผู้หญิงแบบนั้นหรอกนะครับ
เดี๋ยวผมลองซูมดูอ้าวตัวอะไรวะ ยังไม่เห็นโรงงานฮังกี้เลย ไม่ตกแล้ว